สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับลาวสตาร์อาทิตย์นึงเจอกันได้วันละหนึ่งรอบครับเอ้ยวันละหนึ่งครั้งเอ้ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ คือทุกวันอาทิตย์นะครับ นอกจากวันไหนขยันขึ้นมาอาจจะลงวันเสาร์ครับ แต่วันเสาร์ส่วนมากจะเป็นวันหยุดครับ และวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ไม่ได้ลงครับ เพราะว่าแต่ละ หุ้นนอกมันเยอะอยู่แล้วครับ เลยไม่มีเวลานะครับ โอเคครับลาวสตาร์เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วน่าจะเด้งเนาะ7007 เจาะ 07 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่ครับ ก็ดูกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับ วันนี้ลาวสตาร์ก็ฝากบอกไว้ครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับ แค่มีโฆษณาดู แค่มีโฆษณาอย่ากดข้ามครับดูให้ด้วยนะครับ ลาวสตาร์วันนี้เด่นสุด 7 ครับ รอง 1 ครับ ท่านสามารถเล่นได้ทั้ง 7 ทั้ง 1 ครับ แต่ผมชอบ 7 มากกว่า 1 นะครับ 27 เอา 17 ก่อนครับ 17 27 17 27 67 ครับ 17 27 67 87 ครับสำหรับลาวสตาร์ออกผลประมาณบ่าย 3:45 นาทีครับ 12 แล้วก็ 16 ครับผม แล้วก็เอา 1 ไปมัดครับ 101 ครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามากดติดตาม100คืออะไรเพื่อก็คือเพื่อเอาไปเล่น 3 ตัวครับ เช่น 117 127 167 187 112 116 ประมาณนี้ครับ ลักษณะคล้ายลาก 17 ครับ แต่เอาแค่ 6 หางที่ผมวางนะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวสตาร์ครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ